ขอเจริญสุข แก่คณะ อาจารย์ และคณะ ศึกษา ที่ได้มาวัดป่า บางคนก็ไม่เคยมา ก็ บริเวณแห่งนี้ก็ เขาเรียกว่าวัดป่าก็ต้องมีป่า ก็มี โยมถวายที่ โยมณรงค์เนี่ย ถวายที่ ให้สร้างวัด วัดนี้ก็สร้างมาประมาณ20 ปี 20 ปี พอดี ก็ เป็นสำนักปฏิบัติ ก็ทำให้ญาติโยมได้มีโอกาส เข้ามา งั้น ที่ญาติโยมได้มีโอกาส ที่เข้ามาอบรมก็ถือว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่ง เขาเรียกว่าพุทธศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ชำระ จิตใจ ให้เกิดความสะอาด เกิดความสงบ เกิดความสว่าง เป็นศาสตร์หนึ่งที่พระเจ้าค้นพบนะ ทั่วโลกนี้มีหลายศาสตร์ แต่ศาสตร์พุทธศาสตร์นี่เป็น เครื่องชำระโดยตรงเลย แต่ต้องคนมีปัญญา เหมือนโยมสมาทานศีลห้าเนี่ย คนที่มีศีลก็เรียกว่า เป็นคนสำรวม เนี่ยสำรวมกาย และสำรวมวาจา คนที่มีการสำรวมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนมีศีล สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย เขาเรียกว่ามีสติขึ้นมา เพราะตามปกติเรานึกจะเดินก็เดินนึกจะพูดก็พูดนึกจะว่าก็ว่า นี่นิสัยของมนุษย์ แต่มนุษย์มีศีลแล้วเนี่ย เขาเรียกว่า มีศีลานุสติ มีสติกำกับกาย ว่าตอนนี้เรามีศีลแล้ว เราจะนุ่งห่มต้องนุ่งห่มให้เรียบร้อยเป็นคนมีศีลเนี่ย การเดินก็ต้องสำรวมอีกแหละเราต้องฝึกไว้ ที่ฝึกเขาเรียกว่า ฝึกนิสัยให้เกิดขึ้นมา นี่ถ้าเราไม่ฝึกล่ะ เราก็ยังเป็นคนอยู่ คนแปลว่ายุ่ง ไปอยู่ที่ไหนก็ยุ่งที่นั่นแหละ คนน่ะ นี่เราให้เป็นคนกลับ เป็น คนที่มีศีล คนนี้มีสามลำดับด้วยกัน หนึ่ง ปุถุชน สอง สาธุชน สาม อริยชน คำว่าปุถุชนคือคนที่ไม่มีศีลไง คนที่ไม่มีศีลเราสังเกตอย่างชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านสังเกตดูคนที่ไม่ได้เข้าการอบรมเลยเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันแล้ว และไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย บ้านก็เปื้อนเคลอะไปหมดเลย ที่หลับที่นอนห้องส้วมห้องน้ำ แล้วก็ชอบเมา ชอบเล่นการพนัน แล้วก็ชอบนอกใจ ผิดศีลข้อกาเม นี่ลักษณะ ของปุถุชน ปุถุชนแปลว่านา เกิดมาชาติหนึ่ง ไม่มีศรัทธาคำสอนไง พ่อแม่สอนก็ไม่เชื่อไง เพราะตามปกติพ่อแม่นี่รักโลกจะสอนโลก อยากจะให้ลูกได้ดี และไม่เชื่อ พอไม่เชื่ออาชีพไม่มีละ รับจ้างไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง พอได้เงินมาเอาแล้วเมา นี่ลักษณะของปุถุชน แต่ถ้าสาธุชนนะ แปลว่า รับโอวาทจากพ่อแม่ เชื่อฟังพ่อแม่ และได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์ ยกฐานะระดับขึ้นมา เข้าได้เล่าเรียนแหละ เล่าเรียนศึกษา รับโอวาทจากครูบาอาจารย์ จากมัธยม ก็เป็นอุดมแล้วเข้ามหาวิทยาลัย นี่อานิสงส์ที่เชื่อพ่อแม่แล้วก็เชื่อครูบาอาจารย์ ได้รับการอบรมมีศีลอีก ถ้าคนไหนมีศีลห้าคนนั้นเป็นสาธุชนแหละ ถึงเราจะรับการศึกษามีวิชาก็จริงแต่ไม่มีคุณธรรม คนที่ไม่มีคุณธรรมก็เอาแล้ว ที่ผิดศีลเนี่ย ผิดศีลข้อสุราบ้าง ข้อกาเมบ้าง ถึงเรารับการอบรมก็จริงแต่เราไม่มีศีล แต่ถ้าเรามีศีลล่ะ คนที่มีศีลเขาเรียกว่ามีคุณธรรมแหละ คนที่มีคุณธรรมก็หมายความหนึ่ง เป็นผู้สงบเสงี่ยมเจียมตนแล้วก็ถ่อมตน ก็เรียกว่าโสวจัสตา อ่อนน้อมต่อครูบาอาจารย์ อ่อนน้อมต่อพ่อแม่ นี่ถ้าคนไหนมีการอ่อนน้อม เชื่อฟัง ยิ่งนักเรียน เรากำลังวัยเรียน เป็นนักศึกษาอยู่เนี่ย เราตั้งอกตั้งใจเรียน ครูบาอาจารย์ก็ มีศรัทธาสอน และพ่อแม่ที่ส่งเงินทอง ให้เล่าเรียนก็ชื่นใจ โลกตั้งอกตั้งใจเรียน จะได้จบวิชาที่ตนเองตั้งใจเอาไว้ แล้วก็มีศีลห้า งั้นคนที่มีศีลห้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสาธุชนเป็นคนดีนะ คิดสร้างความดี ไม่ประพฤติผิดนอกศีลนะ ไม่เป็นคนทุศีลเป็นคนมีศีล นี่ก็เป็นสาธุชน แปลว่าคนดี ถ้าอริยชนเนี่ย คนที่มีศีลเป็นประจำ แล้วก็ฝึกหัดใจตนเอง การฝึกหัดใจตนเองหมายความคือดับอารมณ์ ดับอารมณ์ใจตนเอง อารมณ์ใจของเราก็โดยมากจะคิดมาก ใจของเราคิดมากง่วงมากมีความเกียจคร้านมาก นี่เรื่องทางจิต แต่อารมณ์ใจของเรามีทุกคนเลย แต่อุบายพุทธศาสตร์วางเอาไว้อีก ต้องใช้คฤหัสถธรรม ธรรมของฆราวาส หนึ่ง อดทน สอง ธรรมะข่มใจ สาม จาคะ สละเวลา สละวัตถุสิ่งของ สี่ ปัญญา เนี่ยฆราวาสต้องมีหลักธรรมสี่ประการเนี่ย ถ้าฆราวาสไม่มีหลักธรรมนี่ เขาเรียกว่าเป็นคนไม่มีหลัก เป็นคนหลักลอย ไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยว งั้นใจคนเรานี้พุทธเจ้าจึงให้มีหลักเอาไว้ เพราะการศึกษาเล่าเรียนเราต้องใช้ความอดทนเต็มที่เลย ต้องขนขวาย เราต้องนึกถึง หยาดเหงื่อ แรงงานของพ่อแม่ พ่อแม่จะเป็นอาชีพข้าราชการก็ตาม หรือไม่ใช่ข้าราชการประกอบอาชีพรับจ้างก็ตามเนี่ย หรือเป็นพ่อค้าก็ตามขนขวายหาเงินหาทอง เพื่อจะส่งเสียให้ลูกเล่าเรียน ใจพ่อแม่เขามุ่งหวังอย่างนั้น จะเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ตามอดทนอดได้ทนได้ เพื่อโลก แต่เราต้องมีความคิด เงินทุกบาททุกสตางค์นี่เราต้องตั้งใจเรียน เรานึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ไว้ เราจะได้มีมนะ ไม่งั้นเราจะปล่อยใจหลงละเลง กำลังวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ย ถ้าไปเชื่ออารมณ์ใจตนเองโดยมากจะเสร็จทุกรายเลย เรียนไม่สำเร็จ ที่เรียนไม่สำเร็จเกิดจากอะไร เกิดจาก ไปเชื่ออารมณ์กามคุณตนเอง บางคนไปเรียนก็ ไปมีครอบครัวในโรงเรียนนั่นเอง ถ้าอย่างนี้หมดปัญหาเลย พ่อแม่รู้ก็เสียใจ มีลูกผิดหวังเลย เรียนยังไม่สำเร็จนะเอาไปมีครอบครัวซะแล้ว พ่อแม่เนี่ย ตรอมใจแล้วก็เสียใจ อย่าเป็นลูกหญิงลูกชายก็ตามผิดหวัง นะจุดตรงนี้เป็นจุดใหญ่เลย มันเป็นศาสตร์หนึ่งที่พระเจ้าสอนไว้ เรากำลังวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยเราต้องเชื่อพ่อแม่ แล้วก็เชื่อครูบาอาจารย์ หลายสถาบันแก้ปัญหา จุดตรงนี้ยากมากเลย เพราะอะไรแต่ถ้าเรามองในแง่ของธรรมะแล้วเนี่ย เพราะว่า มนุษย์นี่สร้างกรรม สร้างกรรมและอนุสัยกามานุสัยตัวเนี้ย ติดตามในจิตตนเองมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ขูดเกลาเลย แต่นี้มาเกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ ก็แสดงออกรุนแรง นั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าตัณหาสามเนี่ยทำให้มนุษย์สร้างกรรม เพราะตนเอง ไปเชื่อกระแสของอารมณ์ แต่หลักธรรมะคำสอนพระเจ้ามันเป็นศาสตร์หนึ่ง ที่พระเจ้าให้ทำลาย ให้เบาบางลงไป ถ้าคนไหนเกิดมาชาติหนึ่งไม่ทำลายให้เบาบางอนุสัยตัวนี้ก็ตามนอนเนื่อง นั้นเราสังเกตสังคมปัจจุบันเนี่ย สังคมปัจจุบันเนี่ยโดยมากสังเกตด้วย ชายก็อยากจะเป็นผู้หญิง และผู้หญิงที่อยากจะเป็นผู้ชายนี่เกิดจากเศษกรรมอะไร ก็เศษกรรมข้อกาเมนี่เอง แต่เขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ตัว อันนี้เขาต้องมาเสวยวิบากกรรมเป็นกระเทย500 ชาติ เนี่ยที่ผู้หญิงก็อยากเป็นผู้ชายผู้ชายก็อยากเป็นผู้หญิงเนี่ย นี่มันเป็นสภาวะจิตตัวหนึ่ง มันเป็นศาสตร์ตัวหนึ่ง ที่พระเจ้าสอนเอาไว้ ให้มนุษย์สมาทาน ข้อกาเมเอาไว้คือไม่ให้นอกใจ ชายนี่ไม่ให้นอกใจ หญิงก็ไม่ให้นอกใจ แต่นี้ถ้านอกใจนี่วิบากกรรมตัวนี้จะรุนแรง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็โดนตอน500ชาติ สังเกตที่เขาตอนงัวตอนควายนะ นั่นเศษกรรมทั้งหมดเลย ในชาดกเขากล่าวไว้หมดเลยพระเจ้าวางเป็นขั้นตอนหมด ที่พระเจ้าวางเป็นขั้นตอนสงสารนะ สงสารสัตว์โลก โลกคือหมู่สัตว์ อันอวิชชาปิดบังไว้ ทำไปตามกระแสของอารมณ์ และเป็นผลของกรรมของตนเอง นั้นคนที่มีศีลเนี่ย จะเลื่อนฐานะ จากปุถุชนก็เป็นสาธุชนแล้วก็เป็นอริยชน ชนที่เป็นอริยชนก็ต้องทำลาย กามฉันทะตัวนี้ให้เบาบางลง ชำระจิตใจตนเอง ให้เกิด สงบ ดับอารมณ์ใจ ถ้าเราไม่ดับ กิเลสมันก็ครองใจและพาวิญญาณไป พาวิญญาณไปเกิดไม่ดีอ่ะ